ไปนะเรายังอยู่ในเส้นทางของเราอยู่นะโอ้โหดอกนี้ 3,600 เลิกเลยว่ะ ดอกนี้เลิกเลยดีกว่า โอเคครับผมสวัสดีวัยรุ่นสายเดิมพันครับตอนนี้อยู่ในช่องแปดติดปั่นครับเราอยู่ในค่ายโยดาสล็อตครับตอนนี้อยู่หน้าเกม Thai river Wonders นะครับมหัศจรรย์แม่น้ำไทยนะครับวันนี้ทุน 4,000 นะวันนี้ขอซ้ำหน่อยนะครับเมื่อวานเล่น bet ละ4 50เมื่อวานเล่น bet 50ไปแล้วปังวันนี้ขอลุยที่ bet 40นะครับแล้วเปิดเทอร์โบลุยกันไปใครอยากเล่นอยากตามก็ดูกันที่คอมเมนต์นะครับใครที่สนใจเครดิตฟรี add เข้าไปในไลน์นะครับไลน์ add แท้คนติดตามเป็นแสนนะครับแล้วก็ใครอยากแนะนำเพื่อนแนะนำได้เลยนะครับได้รับ 10% เลยนะครับไม่ติด turn อะไรเลยนะครับยังไงก็ลองไปตามกันดูลองถามแอดมินดูนะครับวันนี้ทุน 4,000 bet 40นะครับขอมีกำไรบางๆเหมือนขอแบบเมื่อวานเลยนะครับเมื่อวานขอกำไรสัก 2-3 พันนะครับมันให้เรา 25,000 นะวันนี้ขอเหมือนเดิมนะครับทุน 4,000 ขอกำไร 2,000 พอนะครับเกมนี้ scatter 4 ตัวนะครับ scatter 4 ตัวเข้า free spin นะครับสามารถซื้อ future ได้เลยก็คือซื้อ free spin ได้เลยนะครับดอกนี้สวย 1,200 วายโอ้โหวายมาติดติด <coughs> สวยจัด ดอกนี้ 1,400 เลยนะครับดอกนี้ 1,400 เลยเงินรางวัล mega ครับใครมาใหม่ยังไม่ติดตามช่องฝากด้วยนะครับฝากติดตามช่องด้วยโหเสียงแห้งเลยนะฮะไปต่อนะครับ ใครที่ มี2ช่องนะครับแปดติดปั่น X2 ด้วยยังไงติดตามไว้เลยนะครับเดี๋ยวจะมีช่องไลฟ์สดแล้วนะครับไวๆเร็วๆนี้ได้วายช่อง2นะครับคิวแถวแรกมา ขอคิวแถวแรกมาจะได้ต่อวายช่อง3อ่ะสวยนะครับได้วายช่อง3ต่อไอ้เหลืองๆมะม่วงมาหน่อยแถวแรก ไหลดีจัดนะครับมะม่วงหน่อยไม่ให้นะครับไปต่อ ดอกนี้748นะฮะ มาดีจัดนะครับเกมนี้มันเน้น combo ไหลนะครับเพราะว่าวายโอ้ย scatter 3ตัวแต่ไม่แตกต่อนะครับเพราะว่าวายมันให้มาทีเอ้ยได้ลุ้น scatter หล่นมาเลยลูกตัวเดียวสวยๆนะครับจึ๊บจึ๊บ คิดว่าใช่ต้องใช่แน่ๆแต่ไม่ใช่ไปซะแล้วนะฮะ ถ้าหล่นมานี่ถ้าหล่นมาแล้วแตกนี่ปิดเกมเลยนะไม่อยู่เลยเนี่ยนะครับมาไวไปไวของจริงเลยนะครับ มีเกมนะครับบางคนถามเข้ามาบอกทำไมเล่นแต่ PG ชอบนะชอบ PG ตอนนี้ลุยแต่ PG อย่างเดียวเลยนะครับเกมซ้ำๆบ้างนะครับคือเกมที่แนะนำนี่มันเป็นเกมที่ปังจริงๆนะครับมันเป็นเกมที่ปังนะครับเกมไหนไม่ปังเราไม่แนะนำนะครับก็ถามว่าเล่นได้มันก็เล่นได้นะครับแต่ก็ไม่ได้แนะนำนะครับแต่บางคนก็เล่นอัดเล่นอัดแล้วอาจจะปังก็ได้นะครับมา scatter ขาดตัวเดียวอีกแล้วนะครับ ชึบแถวแรกไล่ต่อได้ต่อ มาได้ต่อขอ K แถว2ชึบ ชึบไม่มี K แถว2โหว่าช่อง3ไม่1กับ2ไม่มีเหมือนกันนะครับ ไม่งั้น scatter มาได้ลุ้นจัดอะ มันให้ลุ้น scatter หลายทีว่ะนะครับ เข้า scatter เนี่ยตัวดีเลยนะครับเพราะว่า มันจะมาช่องทองให้เลยนะครับแล้วแตกมันจะวายไม่ต้องมาสุ่มลุ้นนะครับ ตอนนี้กำไร700นะครับไป สาดยาวๆนะครับ เกมนี้ต้องให้เข้า scatter นะปังเลย นะครับถ้า scatter มาปังแน่ นะครับแต่เกลือก็มีนะครับ หมายมันเกลือมันก็มีอ่ะแต่บอกว่าปัง ทั้งหมดก็ไม่มันจะหาว่าโกหกอ่ะนะครับบทจะเกลือมันก็มีนะครับ ของเราไม่โกหกอยู่แล้วนะครับ ที่อื่นบอกปังปังปังที่นี่ก็มีเกลือนะครับช็อตโดนมีนะครับใครยังไม่ได้ดูก็ลองย้อนดูนะครับช็อตเจ็บ มีให้ชมมีให้ดูแน่นอนนะครับ เพราะเราได้เสียเราลงของจริงนะครับไม่ได้ตบตาไม่ได้จิก ไปฮะ สวยๆหน่อยวะนะครับ scatter นะลุ้นแบบแม่งลุ้น3 2 3ทีแหละนะครับ วายช่อง3ไปไวๆเลยนะครับตามหา scatter หน่อย เคแตก โอ้ scatter น่าเข้ามากนะ2ทีนะเราเล่นลุ้น2ทีนะครับ เสียดายนะครับ ไม่เป็นไรฮะลุยกันยาวๆนะครับวันนี้ซ้ำนะเมื่อวานใครยังไม่ได้ดูคลิปเมื่อวานแตก 25,000 นะครับ เมื่อวานใครยังไม่ได้ดูนะไปย้อนดูโอ้โห scatter 3ตัวนะครับเมื่อวาน bet 50ลงทุน 5,000 นะเอาทุนเข้ามา 5,000 นะมีออกไป 30,000 นะครับกดเข้าไปดูที่ช่องนะครับแล้วก็ดูที่อัพโหลดวิดีโอนะครับโอ้โหเมื่อวานปังมากนะครับ ปิดท้าย scatter แล้วแตกสวยจัดนะครับไม่คิดว่ามันจะแตกขนาดนั้นนะครับ โอ้โหมันไหลแบบ มันสวยจริงๆอ่ะนะครับเมื่อวานนี่ ถึงก็ต้องซ้ำวันนี้เลยนะครับถึงก็ต้องซ้ำเลยนะครับ ไม่ซ้ำอยู่ไม่ได้นะ ไปวายช่อง2สวยๆวายบึ้มบึ้มวายบึ้มบึ้มเลยดิ scatter มา3แล้วแตกอีกสักดอก ให้ได้ลุ้นหน่อยนะ มันดีตรงที่วายมันมาที3ช่อง2ช่องนะครับ วายมาที2ช่องเลยนะครับ มันก็อาจจะมายากหน่อยนะครับ แต่มันมาแล้วมัน จัดจริงๆปังจริงๆนะครับ วายช่อง2นะครับ ไปให้เดินไวนิดนึงนะครับใจร้อนหา scatter แล้วมีแอบหัวร้อนนิดๆนะครับ วาย มาให้ลุ้น2ทีเอง scatter แล้วก็ไม่มาอีกเลยเหรอนะครับ มี scatter 2ตัว scatter 2ตัว เฮ้ย คิดว่าจะมีแล้วได้เสียวนะครับ มา3ตัวก่อนเลยแล้วแตกนะครับ3ตัวแตกเสร็จแล้วรอลุ้นหน่อยสวย ตอนนี้เราไปไวนิดนึงนะครับไวนิดนึงนะครับ ตามล่าหา scatter แล้วนะครับตอนนี้หัวร้อนแล้ว มันนานแล้วอะอุ้ยโอ้โหวายช่อง2มาไม่แตก scatter หล่นลงมาด้วย อะไรเนี่ย ชอบทำให้ร้อนอีกแล้ว scatter มาให้เสียบ่อยนะเนี่ยเกมนี้นะครับ ตอนนี้เกมไวเลยนะครับเราลุยเกมไวเลย นะครับ เจแถวแรกไม่มา ได้วายช่อง3อะ ของมันเหมือนกันหน่อยเดตัวมันบางไปหน่อยเปล่า บางไปหน่อยไว้ให้ตัวแต่ละตัว ได้วายช่อง3 5 2 4 2 1 2เหล่านี้ได้หายเสียหน่อยนะครับทุน 4,000 นะครับ ยังพอมีช็อตแตกช็อตอะไรบ้างยังดีนะครับ ไม่ได้ปล่อยให้เงียบเหงาอย่างเดียวนะฮะ โหนี่ scatter นานมากไม่ออกเลย นะครับเมื่อวานนี้ออกแป๊บเดียวนะครับ 5-6 นาทีก็ออกแล้วนะครับ เมื่อวานแป๊บๆก็มาแป๊บๆก็มานะครับ ขอ combo ช่อง2ช่อง3ช่อง4หน่อยว่า นะครับ อุ้ยโอ้โหช่องแรก ถ้าช่องแรกไอ้นั่นมาแล้วปลาหมึกมานะ เป็นเรื่อง มีแตกบ้างอะไรบ้างโอ้โหวายมาช่องสี่ช่องสี่ช่องห้า โอ้โหวันนี้มาซ้ำจะไม่รอดหรือนี่นะครับวันนี้มาซ้ำจะไม่รอดหรือยังไง นะครับเดี๋ยวเราขอเพิ่ม bet นะครับ ต้องขอเพิ่ม bet แล้วนะครับ ไปที่50เท่าเมื่อวานเลยเผื่อว่า มันต้อง bet 50หรือเปล่านะ40ไม่มานะครับลองดูนะครับ มันต้องมีอะไรแปลกๆใหม่ๆนะครับให้ตื่นเต้นหน่อยเพิ่ม10 บาทนะครับไปดูนะครับ โอ้750ดอกนี้ ลองไปดูนะครับ ของมันต้องไปดูนะฮะ ตามไปดูนะเขาเรียกตามไปดูหน่อยนะครับเพราะวัน bet 50แล้วมันปังเนาะ เมื่อวาน50แล้วปังเนาะ ได้วายช่องโอ้โหสวย นะบึ้มนะครับได้วาย2ช่อง เหมือนกันหน่อยนะ โอ้โหมา เผื่อมันจะดีนะเผื่อมันจะดีนะครับ เผื่อมันจะชอบ bet 50หรือเปล่านะครับ มาโหลดมาหน่อยว่าเผื่อมันถูกโฉลกกับ bet 50ว่ะ ยังไงโอ้โห พอเพิ่ม bet แล้วได้ลุ้นเว้ยนะครับเพิ่ม bet แล้วได้ลุ้นเว้ย เผื่อมันจะแพ้ bet 50นะครับ ตัวน้อยๆอีกแล้ว วายอย่างเยอะไม่แตกเลย มาหน่อยเร็วนะครับ scatter นะ นี่คือเราไล่หา scatter ของจริงเลยเนี่ย แอบร้อนแอบร้อนนะแอบมันนานนะครับมันนานไปหน่อย เริ่มหัวร้อนแล้วนะครับ เราทุนเรา 4,000 นะครับทุน 4,000 นะครับตอนนี้ยังครึ่งทางนะเราโดนไปครึ่งทางแล้วนะครับ ถือว่าไม่เยอะนะครับยังตามได้สบายๆนะครับ มาครึ่งทางแล้วนะครับ เบท50โหวันนี้มันไม่ให้เราเลยมันแข็งนะเนี่ย วันนี้มันแอบแข็งนะครับ โอเคแถวแรก วันนี้มันแอบแข็งแข็งนะเนี่ยนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ มันมีได้โอ้โห scatter 3ตัวนะครับมันมีได้มีเสียนะครับเล่นพวกนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ มันมีได้มีเสียนะครับ ไป scatter มา4ตัวหน่อยเร็ว นานแล้ว ไอ้วายช่อง2 425อ่ะไอ้วายช่อง3ต่อ นะครับ มีแตกนี้อะไรบ้างยังดี มาทุกช็อตแตกทุกช็อต ดอกนี้ 1,100นะครับดอกนี้1,147นะ นี่ต่อทุนเริ่มแตกแล้วเริ่มแตกแล้วนะครับ เอ้ยดอกนี้1,800เว้ยนะครับ โอ้โหวายอย่างเยอะไม่แตก โอ้ดอกนี้1,855มายังไงนะครับตายห้าหายเสียแล้วนะ เป็นไงนะครับหายเสียแล้วนะครับจากเสียอยู่เมื่อกี้2,000นะครับ มันพร้อมที่จะแบบ มันพร้อมที่จะแบบเขาบอกว่าไงอ่ะ โอ้โหมันพร้อมที่จะแบบมาแบบ อยู่ๆก็มานะมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับมันเป็นอย่างนี้จริงๆโอ้โหวายอย่างเยอะ1กับ3ไม่มีเหมือนกันเลยเหรอนะครับ ใกล้จะหมดแล้วอย่าไปท้อมันนะครับ โอ้ย scatter 3ตัว นะครับมันจะมามันมาเองนะครับบทจะมานี่มันพลิกจากหน้ามือไปหลังมือเลยนะครับ เดี๋ยวต้องไปท้อมันนะใครปั่นแรกๆไม่แตกนะ แล้วเปลี่ยนเกมหนีอะไรอย่างเงี้ยอย่าพึ่งนะครับดอกนี้350แถวแรกมาหน่อยดิ ปึ๊บ scatter มาแทนของ10ได้ scatter ไปนะเรายังอยู่ในเส้นทางของเราอยู่นะโอ้โหดอกนี้ 3,600 เลิกเลยว่ะ ดอกนี้เลิกเลยดีกว่านะครับ เลิกเลยนะครับดอกนี้เลิกเลยนะครับ ดอกที่3 มัน6 scatter ไม่เข้านะแต่ข้างนอกแตกปังแล้วนะครับใช้เวลานิดนึงนะครับใช้เวลานิดนึงนะครับวันนี้ทุน 4,000 มีกำไรแล้ว 3,687 นะจากที่เสีย 2,000 กว่านะครับกลับมามีกำไรเราก็ต้องพอนะครับก็ใครชอบคลิปวิดีโอแบบนี้อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามนะครับใครอยากตามก็ดูที่คอมเมนต์ปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับใครอยากแนะนำเพื่อนรับโบนัสนะครับลองถามแอดมินกันดูนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะรักทุกคนนะครับขอให้ไปบวกไปเฮงกันทุกท่านเลย จ้า